คราวนี้แผ่นเหล็กผสมกับเครื่องมือเฮ้ยปืนใหม่เฮ้ยพวกมนุษย์หนีไปว้ายมีแบบว่า สัตว์ประหลาดมาอีกว้ายคนตายครับผมปืนเลเวล3มาอีกกระบอกครับผมรวมไปเลยเพื่อนโอ้ย shotgun level 4เฮ้ย shotgun มาแล้วเพื่อนปุ้งปุ้งปุ้งเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Gun Lab สร้างอาวุธกำจัดสัตว์ประหลาด monster นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ทำการรวมวัตถุดิบต่างๆให้กลายเป็นอาวุธเพื่อใช้ในการกำจัดเจ้าสิ่งมีชีวิตสุดประหลาดทั้งหลายนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้เราจะได้สร้างอาวุธหน้าตาแบบไหนกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันได้เลยเริ่มมานะครับเราจะเอาน็อตมาผสมกับเจ้านี่ก่อนเฮ้ยออกมาเป็นปืนเอาปืนไปยิงปิ้วปิ้วยิงขายิงตัวแล้วก็ซื้อวัตถุดิบได้เงินมาปุ๊บประมาณนี้รวมกันเฮ้ยโอ้โหเหมือนจะเป็นปืน shotgun โอ้ยเฮ้ยต้องยิงมันให้ตายโอ้ยเล่งคูณ2โอ้ยขาขาดอุ้ยสัตว์ประหลาดเต็มเต็มตายแน่นอน โอ้โหมีสัตว์ประหลาดตัวใหม่มาอีกตอนนี้ไปดูโหมด battle กันหน่อยสิโอ้โหใช้ปืนของเรานี่จัดการเจ้าฮักกี้สัตว์ประหลาดฮักกี้ยักษ์ เฮ้ยปืนจะถึงขีดจำกัดเอาปืน shotgun ยิงกระจายโอ้โหเฮ้ยสลับกับปืนพกปิ้ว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  โอ้ยเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย อึดโคตรโอ้ยปืนไม่ไหวไอ้พวกมนุษย์ หนีเร็วอุ้ยฮักกี้ตายเรียบร้อยเกือบตายเหมือนกันนะเจ้าฮักกี้จะทุบเอาละกลับมายิงเจ้าสัตว์ประหลาดกันต่อนะเพื่อเก็บเงินเสกวัตถุดิบมาก่อนเอาสองอันนี้รวมกัน เฮ้ยกลายเป็นแผ่นเหล็กคราวนี้แผ่นเหล็กผสมกับเครื่องมือเฮ้ยปืนใหม่ ยิงไปเลยเพื่อนปุ้งอุ้ยโจมตี12เงินกระจายอุ้ยให้ล่วงเราสามารถเอาปืนพวกนี้แม่ถ้ามี2กระบอกเอามารวมร่างกันได้ด้วยนะเรียกวัตถุดิบรวมกัน เอาละได้ปืนนะผมปืนเลเวล1รวมร่างครับผมเป็นเลเวล2โอ้ยกลายเป็นปืนแบบว่าเฮ้ยปืนกลนะผมปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ยคราวนี้ว้ายสู้เจ้าฮักกี้สีชมพูนี่มันอุ้ยมีถังระเบิดด้วยเอาปืนกลไปกินปับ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 ว้ายปืน shotgun หน่อย เฮ้ยพวกมนุษย์หนีไปว้ายมีแบบว่า สัตว์ประหลาดมาอีกว้ายคนตายครับผมอุ้ยตายไปหนึ่งว้ายไดโนเสาร์ยิงระเบิดใส่ครับผมอย่าเพิ่งตายหมดไอ้โอ้โห ปืนยังไม่แรงพอใช่ไหมแบบนี้ก็ต้องเก็บเงินเพิ่มก่อนแล้วก็แผ่นเหล็ก2อันรวมกันนะผมอุ้ยปืนเลเวล3นี่ดูการยิงโอ้โหยิงแบบว่าครั้งละ44ครับผมปุ๊บปิ้วปิ้วนั่นแหละติดกำแพงโอ้โหตัวนี้โคตรน่าสงสาร <laughs> เรียกวัตถุดิบมาเยอะๆกล่องเครื่องมือรวมกัน โอ้โหเป็นกล่องขั้น2แล้วก็โอ้ยเป็นท่ออะไรวะเนี่ยเอาเหล็กผสมท่ออันนี้อุ้ยเป็นปืนแบบว่าปืนพก เป็นปืนแบบว่าโอ้โหลูกโม่ครับผมปึ้ง ปึ้ง กล่องเลเวล2รวมกัน โอ้โห เฮ้ยเป็นปืน shotgun ขั้นสูงอย่าโอ้โห ยิงรับรองว่าโหดแน่นอนมาเลยจ้าคราวนี้ปิ้วปิ้ว โอ้ยเราจะยิงแบบว่าให้มันโหดสุดๆเอาละลูกโม่ครั้งละ6โอ้โหสงสัยต้อง2 2 2เฮ้ยโคตรแรงครับผมนี่ระเบิดปืนกล จิ้ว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 อุ้ยเข้าหัวรัวๆครับผมตอนนี้ เฮ้ยยิงระเบิดปุ้งปุ้งปุ้ง อุ้ยแรงโคตรสัตว์ประหลาดตายขึ้นรถบัสด้วยความปลอดภัยไปเลยนะเพื่อน สุดยอดเอาละตอนนี้ก็มีปืนใหม่กันแล้วนะปืนไหนไม่ใช้เราต้องทิ้งไปใช่ไหมปืนนี้รวมร่างครับผมปืนเลเวล3 2กระบอกรวมกัน นี่ปืนกลเลเวล4ใช้ได้ใช้ได้โจมตีครั้งละ777แรงอยู่นะปืนแต่ละประเภทนี่มีวัตถุดิบการสร้างไม่เหมือนกันเอาละท่อ2อันนี้รวมกัน เป็นท่อพิเศษนะผมเราก็จะเอาเป็น2อันนี้รวมไปก่อนแล้วก็ได้เวลาการรวมปืนเฮ้ย sniper นี่โจมตีครั้งละ15ครับผม28เฮ้ยโคตรแรง รวมไปก่อนสิโอ้โหปืนอะไรอีกเหมือนจะเป็นปืนโจรสลัดปืน shotgun โจรสลัดรวมกัน โอ้ปืนเลเวล3มาอีกกระบอกครับผมรวมไปเลยเพื่อนโอ้ย shotgun เลเวล4จัดไปสิเฮ้ยรับรองโหดแน่นอนเอาละรวมกันต่อครับผมนี่ปืนกล็อกรวมกัน เป็นปืนแบบว่า Desert Eagle หรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้ก็นำไปสู้กันดูซิโอ้โห ไดโนเสาร์นี่ sniper สองหน้า ไดโนเสาร์ T-Rex เฮ้ยเป็นปืนนี้ปืนพกอันใหม่เป่าเป่าเป่ายิงระเบิดตูมอุ้ย เฮ้ย shotgun มาแล้วเพื่อนปุ้งปุ้งปุ้ง อุ้ยอุ้ยหยุดยั้งมันได้หรือเปล่า เฮ้ยตอนนี้อ้าวตายเรียบร้อยนี่ศพกระเด็นไปไกลๆอ้ยยิงตูดโป๊ะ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 ตูดแตก นี่สร้างวัตถุดิบกันต่อครับผมรวมกัน เอ้ยได้พอดีเลยเพื่อนปืนนี้เลเวล3ครับผม ปืน sniper level 3รวมกันอุ้ยเลเวล4ปืนอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นปืนสุดเทพครับผมอุ้ยโจมตี40เฮ้ยปืนนี้โคตรแรง <laughs> ถ้าไป battle นี่ใช้ปืนนี้สัตว์ประหลาดท่าทางจะตายไวมาแล้วจ้าปืนของเราโอ้ยปืนใหม่ครับผมเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย Mommy Long Legs เฮ้ย ยิงยากโอ้โหโอ้โห ยิงตัวมันอุ้ย shotgun ยิงก่อนยิงสกัด ยิงระเบิดตูมมาเร็วปุ้งปุ้ง40 40สกัดมันอย่าให้มันเข้าใกล้โอ้โหตายเรียบร้อยอุ้ยเป็นปืนที่ประสิทธิภาพดีเยี่ยมเกือบไม่ชนะกันแล้วนะถ้าไม่ได้ปืนอันนี้มาผลิตวัตถุดิบเพิ่มกันหน่อยสิปั๊บปราบปราบเอากล่องรวมครับผม เอาเฮ้ยเอาปืนออกทำไมล่ะวัตถุดิบต่อไป เป็นกล่องโอ้โหยังไงกันดีนะเอาเป็นว่ารวมๆมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะเอาละตอนนี้มีอะไรก็รวมกันไปให้หมดมั่วซั่วจริงๆเฮ้ยปั๊บปราบ ปริง รวมกัน ได้อันนี้มาอีกเลเวล3รวมร่างเป็นปืน shotgun level 4ปืน shotgun level 4รวมกันอุ้ยมาโอ้ยโจมตี6ถือว่าเป็นปืนที่ประสิทธิภาพยอดเยี่ยมเอาละปืน shotgun กำจัดไตรเซราทอปปุ้ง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 อุ้ยหน้าสั่นไปดิเฮ้ยปืนนี้มาเลยเพื่อนโจมตีทีละ40ปุ้งปุ้งเฮ้ยโอ้ยยิงระเบิดไปเอ้ายิงไม่ทันนะผม มา ตุ้มตุ้มตุ้ม เดี๋ยวผมอุ้ยปืนนี้เบา นี่เปลี่ยนเป็นปืนนี้ปืนกล โจมตีทีละ7อย่า โอ้โหรัวสุดๆเฮ้ยมนุษย์ตายหมดมัวแต่เปลี่ยนปืนปะโถเอาละยิงแบบว่าแรงๆก่อนนี่คราวนี้ไม่สนใจระเบิดใช้แบบว่าปืนที่เรามีอยู่เยอะๆปุ้ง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  สลับใช้กับปืนนี้ รับรองเลยว่าไตรเซราทอปไม่รอดชีวิตแน่นอนนี่ shotgun ยิงจิ้วจิ้ว กระเด็น <laughs> ปืนของเราโคตรแรงเลยนะตอนนี้เราสามารถรวมเจ้านี่เข้าไปได้นี่ แบบนี้ครับผมดูสิมีปืนอะไรที่นำมารวมกันได้อีกโอเคนะครับผมก็เรียกได้ว่าแม่เป็นเกมที่น่าสนุกกันอีกเกมหนึ่งเลยนะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นกันดูก็สามารถดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมเฮ้ยโอ้โหท่าทางจะแม่แพ้แน่นอนมีสัตว์ประหลาดตั้ง2ตัว ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ